ได้ถ่ายตะด้านหลังของ พระหลวงพ่อถ้ำใจนะครับเด้อ มื้อนี้พอไว้อยู่ที่
มาฟังก่อนต่อเรื่องลำลองเฉลิมฉลอง
หลวงพ่อถ้ำใจครับหลวงพ่อถ้ำใจ
วัดผู้ทองเทพนิมิตวัดทิพย์ใส
ขึ้นมากราบไหว้ เป็นหยังคือได้ถ่ายตาด้านหลังว่าที่ด้านหน้า
ในหลายด้าน
มันลงไปมันแดดร้อนคักโพดครับ
อยู่
<laughs> แต่ว่าสิพอสิถ่ายให้ เบิ่งวัตถุครับเด้อ เดี๋ยวสิไป อันนี้ก็บรรยากาศนะครับบนดอยครับบนดอย
ไก่
ครับบนดอย
อาจารย์ไทยก็เคยได้มาอยู่เป็นสามเณร
เอา
บำเพ็ญเพียร
เดี๋ยวพอไว้สิพายางเลาะเบิ่งเลยครับ ครับอันนี้ก็บันได ทางขึ้นสู่ วัด ที่หลวงปู่ถ้ำใจครับ หลวงปู่ถ้ำใจเนาะครับเนาะเฮาเดี๋ยวพอไว้สิพายางขึ้นไปครับ ยางนับขั้นบันไดขึ้นไปน้ำกันไปพร้อมกันไปเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 60 61 62 63 โอ้ย 64 65 66 7 68 69 70 1 72 73 74 5 76 7 78 79 179 ขันนะครับเด้อโอ้ยเมื่อยหลาย179 ขันนะครับเด้อ ที่หลวงพ่อทำใจได้ครับ โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเห็นครับ ไปเห็นน้ำพอไว้บ่ แดดพอดีเลยครับ นะ นะครับทางลง แต่ทางลงสีเห็นอยู่ครับ แดดเปรี้ยงเลยครับอยู่ทางนี้ แดดเปรี้ยงเลยแดดเปรี้ยงเลยไปพอไว้ที่ผ้าขับไปเสียงสิบซี่มั้งครับบัดนี้ พอไว้ เข้ามานับ ขับมันได้179 ขันนะครับเด้อ บัดนี้พอไว้ก็มาสีมาเสียงเสียมซี่เบิ่งเนาะว่าสิได้ตัวใด เอา นี่ ก่อนที่เสียงเสียมซี่ก็ พอไว้ผ้ายางเลาะเบิ่งก่อนครับ เลาะเบิ่งองค์พระพุทธเจ้าต่างๆแล้วก็เป็นหิน นี่ เพิ่นให้ยกนะครับเด้อเด้อ โอ้ยไม่เห็นนั่งลงกันครับ หินก้อนนี้นะพอไว้ก็เลยสงสัยนะครับ คือเหล็กยังครับนี่ เอา มึงนะครับเด้อหินก้อนนี้เด้อ 179 ขันนะครับเด้อพอไว้นับขึ้นมา179 ขันไปเสี่ยงเซียมซีครับบัดนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อนี้พอไว้สิเสี่ยงเซียมซีนะครับเด้ออยู่เทิง วัดปู่ถ้ำหลวงพ่อถ้ำใจครับหลวงพ่อถ้ำใจ สาธุสาธุ ผู้ขาขอโชคขอลาภจากเลขเซียมซีเด้อสาธุสาธุ เอาสองตัวเด้อตัวเด้อ เป็นสามตัวก็ได้ โอ้ตัวเลขที่บ่มี เลขล่าง เดี๋ยวเป็นตัวเลขครับ ไหม อันนี้ค่อยจะมีตัวเลขครับอันนั้นไม่มีตัวเลขล่างครับ เอาขอสองตัวเด้อตัวเด้อ สองสอง นี่ยัง เอาไม่ครับ ไม่เลยครับเด้อเดี๋ยวก็เห็น อันนี้พอไว้เสี่ยงเซียมซีได้เลยครับเด้อ เลขสองตัว26อันชุดอันนี้ ได้สองเทียนะครับนี่อันนี้ อันเลขหนึ่งได้สองเทีย เห็นแล้วนะครับเนาะ เลข26นะครับเด้อ เสียงเมื่อกี้ใน26เลขหนึ่งนี่พอไว้สั้นสองเทียก็ได้สองเทีย เลข26นี่มันได้ขึ้นมาเนาะครับเนาะ เอา ได้แล้ว26มื้อนี้ อยู่ที่วัดหลวงพ่อถ้ำใจนะครับเด้อ วัดหลวงพ่อถ้ำใจ ย่างนับขั้นบันไดก็มาได้179ขั้นครับ เนี่ยฮอดหลวงพ่อถ้ำใจเลยครับแต่ว่า ส่องไปแล้วบ่เห็นดอกมัน มันแดดคักแดดคักโพดครับแดดคักโพด เอา กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะเพราะว่าไว้ จะได้เป็นแนวทางนะครับขึ้นมากก็ได้โชคเอาโชคนำ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ